เรือ ไปเที่ยวฝั่งลาว 2023 นะครับผมไป เดี๋ยวเรา ไปดูขั้นตอนการขึ้นเรือครับผมว่าจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเนาะ ก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีพาสปอร์ตนะครับผมก็สามารถมาทำบริพาสได้อยู่ตรงนี้ครับผม นี่ ราคา 36 บาทครับผมแต่ว่าวันนี้ผมมีพาสปอร์ตเนาะ เข้าไปข้างในก็สามารถถ่ายได้ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่เรือครับผม ขั้นตอนก็จะมีปั๊มพาสปอร์ตแล้วก็เสียค่าเรือนะครับผมคนละ60 บาทนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเมืองท่าแขกนะครับผม ก็ใช้เวลานั่งเรือมาประมาณ10 นาทีนะครับผม คนเยอะมากวันนี้วันอาทิตย์ โอเคครับผมตอนนี้ก็ปั๊มพาสปอร์ตเสร็จแล้วเนาะถ้าใครมาช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์นะครับผมคนจะเยอะมากนะครับ ก็ใช้เวลาเมื่อกี้ประมาณ30นาทีครับผมเพื่อจะปั๊มพาสปอร์ตเสร็จเนาะ ที่จริงเรานั่งเรือมาก็จะมี
เช่ารถครับ
รถ 3ล้อเนาะให้เช่าที่จะไปส่ง
ก็เราใช้วิธีการเดินมาจริงๆมัน
รถ
มีรถสามล้อที่
ร้านรถจักรยานยนต์ครับผม แต่เราเดินดีกว่าราคาแพงมาก
เราสามารถจ้างเขาได้ แต่ว่า
เนี่ยร้านรถจักรยานยนต์อยู่ใกล้ๆครับผมประมาณ
จ้างมัน แพงนิดหนึ่งครับก็เลยเราเลือกการเดิน
400-500 เมตรประมาณนี้ครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราไปหารถจักรยานยนต์ ร้านเช่ารถจักรยานยนต์แล้วก็จะมาหาที่พักแล้วก็เก็บของครับผมก่อนที่เราจะเดินทางเที่ยวเนาะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงร้านเช่ารถมอเตอร์ไซค์ครับผมก็อยู่ตรงหน้าอนุสาวรีย์เนาะ นี่ครับอันนี้จะเป็นอนุสาวรีย์จาก ประวัติศาสตร์เนาะจะเป็นฝรั่งเศสครับผมที่ เอาชาวบ้านเนาะสมัยก่อน โยนลงไปตรงนี้ครับผมนี่ ไม่รู้กี่ศพนะครับตรงนี้ นี่ก็จะเป็นประวัติศาสตร์สมัยประวัติศาสตร์ สมัยฝรั่งเศสเนาะมาปกครองสปป.ลาวครับผม นี่ร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับผม ตอนนี้เรทเงินอยู่ที่510นะครับเดือนกุมภาพันธ์ ก็จะตกวันละ196 บาทประมาณนี้ครับผมราคาเช่ารถมอเตอร์ไซค์เนาะ ก็เป็น ยามาฮ่าฟินครับผม นี่วันละ196 บาทครับผมนี่ ยามาฮ่าฟินเนาะ โอเคตอนนี้ได้รถแล้วเดี๋ยวเราไป เลาะสปป.ลาวครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเราไปหาที่พักก่อน
หาที่พักก่อน
ยังไม่ได้ที่พักครับตอนนี้เดี๋ยวมาหาที่พักก่อนเนาะ
แล้วก็อีกอย่าง พาผมไปซื้อสายชาร์จมือถือหน่อย
เอาอยู่ไหน
<laughs> มัน หัวมันหักแล้วเมื่อกี้นี่
<laughs> เอาไป ครับผม วันนี้ก็ไม่ได้เข้าป่านะครับเราอยู่กันที่สปป.ลาวครับผมพอดี พาทีมงานออกจากป่าเนาะหลังจากที่เข้าป่ามาหลายเดือนเนาะเดี๋ยวจะแนะนำว่าวันนี้มีใครมาด้วยครับผม
สวัสดีครับผมพรานหมีหนีเข้าป่านะครับ
มีเมียมาเที่ยวลาว
ยังไม่มีเมียโอ
อ๋อยังเนาะ
้
ก็พาพันหมีมาเปิดหูเปิดตาครับผมที่
ใช่ครับ
สปป.ลาวเนาะ นี่ครับ นี่ก็ใครวะนี่
สวัสดีครับ
อ๋อมือปืนผมเองครับผม backpacker เนาะ
บริการส่วนตัวครับผม
อ๋อไอ้ backpacker ก็มาครับผมอันนี้มีผู้สาวมาด้วยนะครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
นี่มีชื่อช่องด้วยเหรอ
มีสิ
ช่องว่าอะไรนะ
สาวภูพานสายลุยค่ะ
อ๋อฝากติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมาเข้าป่ากับเรานะครับผมหลังจากที่หายไปนานเนาะไม่รู้หายไปไหน กำลังจะกลับมาแล้ว แล้วก็ ใครวะนี่
สำบายดี
โอ้โห
มื้อนี้ผมบ่ได้พามา ไปหลงป่าครับผมพามาหลงลาว
อ๋อ เดี๋ยวพาอันมาหลงสาวลาวเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรา พาเข้าไปดูบรรยากาศเนาะตอนนี้อยู่ที่ท่าฝรั่งวังสีคามครับผมเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูครับผมว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงเนาะ วันนี้มืดครึ้มครับผมไม่มีแดดนะครับวันนี้ นี่ ไปพันหมีพร้อมหรือยัง
ผมพร้อมเสมอครับ
เคยมาไหมนี่
ผมไม่เคยมาครับ
อ๋อเคยเห็นในรูปเนาะ
ถ้าคุณโผดผมก็อยู่นี่เลยครับผม
อ๋อ <laughs> ผมนี่มาบ่อยแล้วผมวันนี้พาพันหมีมาเลาะ
คงได้เมียอยู่นี่ผมว่า
ไป โอ้โหฝรั่งก็มีนะครับผมวันนี้ นี่
มีมังคุดฮะ
ฝรั่งไม่มี <laughs> วันนี้เรา ก็ขี่เรือข้ามมานะครับผมข้ามมาแล้วก็มาเช่ารถจักรยานยนต์นะครับผมเนี่ย ก็ขี่คนละคันเนาะ เฮ้ย พันหมีซ้อนกับผมเดี๋ยวเรา พาเข้าไปชมบรรยากาศ ด้านในกันครับผม ก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากเดินทางมาเที่ยวท่าฝรั่งนะครับผมเราก็ มาทางจังหวัดนครพนมนะครับผมตรงข้ามของจังหวัดนครพนมแล้วก็ ขับรถมาเนาะหรือว่าจะขี่สามล้อมาก็ได้เช่าสามล้อมาหรือว่าจะ เช่ามอเตอร์ไซค์ขับมาก็ได้ครับผมประมาณ10 กิโลครับผมก็เดินทางมาถึงท่าฝรั่งเนาะ ก็วันที่ผมมาก็เป็นวันอาทิตย์ครับผมคนเยอะมากนะครับช่วงนี้ประมาณเวลาบ่าย 3ครับผม เนี่ยคนเยอะมาก ไม่มีค่าเข้านะครับผมวันนี้เราจะพาแวะชมบรรยากาศนะครับเราไม่ได้มานั่งชิวๆนะครับผมเราจะพา เข้าไปถ่ายอยู่ด้านในเนาะจะมีหมู่บ้านข้างบนท่าฝรั่งเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านสปป.ลาวเนาะฝั่งนั้นไปเดี๋ยวเราพาไปชมด้านล่างครับผม โอเคครับผมสำหรับบรรยากาศท่าฝรั่งก็ มีประมาณนี้นะครับเราไม่มีเวลาที่จะลงเล่นน้ำเนาะ เนื่องจากเรามาก็ค่ำนะครับผมไม่มีชุดเปลี่ยนด้วย ก็เช่ารถจักรยานยนต์ขับมาด้วยครับผมเสื้อผ้าไม่มีเปลี่ยนเนาะก็เลยพาชมบรรยากาศประมาณนี้ครับผมก็จะมีคนเล่นน้ำแล้วก็ นั่งกินบรรยากาศเนาะ นี่ก็มีที่พักนะครับผมตรงนี้ประมาณราคาประมาณคืนละ1,200เนาะ ท่านมีพาผู้สาวมานอนไหม
ยังไม่มีผู้สาวตัวนี้คือหาแฟนให้ได้ก่อนครับผม
อ๋อยังเนาะเนี่ยผม ก็จะมีแพริมน้ำนะครับราคาประมาณ1,200ประมาณนี้ ถ้าขึ้นขึ้นลงลงก็ไม่เกิน200-300ครับผมประมาณนี้ นี่ข้างบนก็มีครับผมเนี่ย ข้างบนก็ราคาประมาณ800-900ครับผมประมาณนี้ครับ นี่ วันนี้ผมมาช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะ น่าจะเต็มครับผมแพด้านล่างเนี่ยเต็มตลอดครับช่วงนี้ ด้านบนก็สามารถแคมปิ้งได้นะครับผมสำหรับท่านใดที่อยากเดินทางมาเนาะ นี่ ก็จะเป็นบ้านเป็นหลังนะครับ เราไม่สามารถเข้าไปรีวิวด้านในได้เนาะเนื่องจากเราไม่ได้เช็คอินครับผมเราต้องมานอนตรงนี้เนาะถึงจะเข้าไปรีวิวด้านในได้ นี่ครับ กลางคืนก็สามารถแคมปิ้งได้นะครับไม่เกิน6 ทุ่มประมาณนี้ ผมเคยมานอนกับ backpacker แล้วในช่วงฤดูฝนเนาะเคยมานอนแล้วตรงนี้บรรยากาศดีครับผม ถือว่าบรรยากาศดีครับตรงนี้ราคาตอนนั้นประมาณ400กว่าบาทเนาะเป็นช่วง high season ครับผม วันนี้ถือว่าผู้คนเยอะมากนะครับวันนี้ บรรยากาศรอบๆเนาะ ตอนนี้ที่จริงปลาเยอะมากนะครับด้านล่างเนี่ยปลาเยอะมาก เราก็ไม่สามารถเดินลงไปได้เนาะนอกจากคนที่ จองห้องพักไว้นะครับที่จะสามารถเดินลงไปตรงนั้นได้ครับผม โอเคครับผมสำหรับบรรยากาศท่าฝรั่งก็มีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะพาพานหมีขับรถเข้าไปชมวิถีชีวิตชาวบ้านอยู่ด้านในนู่นนะครับผม ส่วนมากคนจะมาเที่ยวแค่ท่าฝรั่ง โอ้โอ้โอ้ทาง โอ้โห
เขาเป็นหัว
เราจะไปท่าน้ำ นี่ผู้สาวเขาอยู่
ไอ้
ผู้สาวมาอยู่พี่นะจ๊ะ
ยา มีผู้สาวด้วยแฮะ อันนี้คือที่ไหนนะครับ
บ้านท่ามันทอก
อ๋อท่าบ้านทอกเนาะ แค่นี้ แค่นี้
ไปปะล่ะ ป้าปากแดงไง พากัน5 ลิตรบ่ เดี๋ยวพาขับรถ ผ่านชนบทของสปป.ลาวครับผม เราจะขับรถผ่านเฉยๆเนาะเราทำเวลาครับผมเดี๋ยวกลับไม่ถึงห้องครับ
ใช่ เวลาเรามีจำกัดน้อยนิด
โอ้ยหมูพันหมี
โอ้มีหมูด้วย
ฟางหมู
อ๋อเขาจะเลี้ยงหมูเนาะ
มันจะคลอดมานะ จะมาใส่แล้วตอน
เดี๋ยวเราจะออกตรงไหน
อันนี้ร้านค้าเลย
อ๋อร้านค้า
ผมเคยมาซื้อเบียร์อยู่ โอ้หมู่บ้านเขาจะเปลี่ยนแปลงมานะ หมู่บ้านจะมีเรือนะเพราะว่าน้ำท่วม
อ๋อ ถ้าถึงฤดูตรงนี้เหรอ
น้ำท่วมจะ น้ำท่วมจะถึงถนนนี่
โอ้
โอ้โหวิถีชนบทครับผม
ทาง
เอามาสีเรียม คุยมันผู้สาวกิน เอาไปปะซ้ำ นี่ครับผมโอ้วิถีชีวิตสปป.ลาว พาพันหมีเปิดหูเปิดตา นี่เคยเทไหมฟันหมี
ไม่เคยเห็นครับ
อยู่บนเขาเลย โอ้โห
ก็เหมือน feel บ้านเราเนาะว่า
เหมือนอยู่ในภูเขา
ใช่
ไปเดี๋ยวไปกันต่อครับผมไม่รู้จะ ไปทะลุไหนวันนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ
ไปเรื่อยๆแม่ก็เซานะครับผม เราจะดูวิถีชีวิตของคนที่นี่เนาะ
เออ
ดูหมู่บ้านนะครับเราจะผ่านไปดูหมู่บ้าน โอ้โห ที่นี่ว่าเป็นยังไง ทางแดง
โอ้มีเสาไฟฟ้าด้วย เสาสัญญาณโทรศัพท์เนาะ โอ้มาแต่หาไข่มดแดงให้
เราหาใครมาเนี่ย
นี่โรงเรียนกลางหุบเขา ล้อมรอบด้วยภูเขา เออรักเสาไฟข้าเจ้าคือสูงใช่ปะ <laughs> นี่รักเสาไฟนี่ เมื่อก่อนมันน่าจะเป็นดินสูงเนาะ นี่โรงเรียนนะครับผม กลางหุบเขา ธรรมชาติแห้ง
ตอนนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านที่
โอ้
เหมือนเราไปเมืองนาเลยเนาะทาง
ไกลเติบไปนี่
เองเนาะ
เรากวาดขี้เหงื่ออยู่
มีกว่าที่เยอะ
โอ้ <laughs> ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ปะทางรถวิบากเลย ทางนี้ไปเสา
แล้วมันมี GPS ครับให้เราด้วยนี่
มี พาพันหมีมาดูบ้านในฝันนะผม
บ้านในฝันเนาะ
นี่ เห็นไหมบ้านหลังนี้อิจฉามาก โอ้
เจียว
บ้านในฝันเนาะ
บ้านในฝันเลยใช่ไหมครับ
เอออยากชอบบรรยากาศแบบนี้แหละ
มีต้นหมากมะฮานกับหมากซีดาเนาะ
ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่ง มีบ้าน
สวย ผมมาปีก่อนนะเขาทำไปทำนาแล้วตรงนี้
เป็นหลังคาไม้ก็มีนะจ๊ะ
ใช่
นั่นหลังนั้นเป็นหลังคาไม้ก็
สวยงามครับผมตรงนี้
สวยจริงๆครับ
ระหว่างทางครับผมผ่านมาเนาะก็เลยพาพันหมีแวะครับผม
พาผมแวะหน่อย ผมไม่เคยมาเจออะไรแบบนี้ เจอแต่ป่านะครับ แต่มานี้ก็ยังเจอป่าอยู่เหมือนเดิม
พามาทั่วทิพย์ทั่วแดนนะวันนี้
<laughs>
มาเรื่อยๆครับผมวันนี้
ใช่ครับผม
ไม่รู้ถึงไหนแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้โห
อย่าพาผมหลงนะครับ
นี่มีแต่ภูเขาครับตอนนี้ รกมาก ได้บอ <laughs> สอนเขียดสอนเขียด ไปซ้ายนะ
ทำท่าอะไร
ถ้าจะบ้า
ทำว่า
บ่มีเบ้เลยเนาะไม่รู้เบ้ไปไหนหมด มีแต่หมาน้อย หลังจากที่เราขับรถ ชมชนบทของสปป.ลาวครับผมเราก็ กลับ มาเข้าเมืองท่าแขกครับผมเขาบอกว่ามีงานพระธาตุศรีโคตบองครับผมไปกันเลย